มั่นใจเลยดิ
กูก็รู้แล้วเมื่อกี้
ไม่มีหยิบอ่ะ
ก็รู้พร้อมกันนั่นแหละเมื่อกี้มึงก็หยิบทั้งสองเบอร์
เขาพูดว่าซ่อมได้หรือเปล่าพี่เบิร์ดเปล่า
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
นี่การแข่งขันมันต้องสนุกนี้
มันต้องเป็นเกมให้มันสนุกอ่อนไปก่อนอ่อนไปแบบ
Minnie, what's on your face? <laughs>
อะไรอ่ะ
สวยแบบสถาน
เป็นคำตอบที่ผิดครับ
สวยอะไรอ่ะสวยสวยขยี้ใจเอ้า
สวยขยี้ใจเป็นคำตอบที่ผิดครับ
ของใครวะสุขยี้ใจ
สวยขยี้ใจกูเป็นไง ทราบแม่ห้างนางมาให้ลูกติด ตรงลากาไซเขินๆไปไง
ให้มันให้มันแบบเสมอกันบ้างไงกูชนะ สองศูนย์ แล้วไงเดี๋ยวมันแบบเกมมันจะขาดเกิน
ไม่ขาดเลยนะ
สามศูนย์ แล้วมันขาดไง สองหนึ่งบ้าง
เลยเหรอ
ใช่
เลยเหรอ
และนี่คือ ทรี ดี เกมกับคาราโอเละ
ทำไมกูช่วยคนตัดไง
เป็นแบบเป็นเป็นเสียงเหรอ
เออมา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  ช่วยคนตัด
ครั้งที่แล้วกี่เทปนะ
อ๋อสองเทปที่กูอ่อยให้มึงไปสองเทป
สองศูนย์ ไปสามต่อหนึ่ง วันนี้เขาจะเขาจะเตรียมเต็มที่มา
เต็มที่อันนี้เต็มที่
เต็มที่มาเอาชนะเลยวันนี้
ให้เกมมันสูสีหน่อย
โอเคโอเค
สถิติมันแบบแย่เกิน
กติกาเหมือนเดิมเนาะเราไปดูวิดีโอกันว่าแต่ละคนเขาจะพูดเนื้อเพลงอะไร
แล้วเขาจะไปทำยังไงให้มันเละอะให้เราให้เราแบบหูทิพย์อย่างอย่างผมดีกว่าอย่าใช้อย่างเราเลยอย่างผมเนี่ยจับไม่ได้ เออ
เราก็ให้มันปวดไว้เยอะอย่างนี้แหละเวลามันล้มมันจะได้มีคน
ใช่ไหม
หัวเราะ
กูล้มแล้วก็มีคนพยุงกูอยู่แล้วครั้งที่แล้วเขาก็พยุงกูขึ้นมาแค่ปากกูฉีก แล้วก็พยุงขึ้นมาเรื่องล้ม
ไม่ได้หมายถึงปอเต็กตึง
มาดิ
อ่ะ
เอาเลยดีกว่า
Pot pie sub take take pie.
Song pat mun oi suai oi seo um rot sao.
Sui bab san satan sui <laughs> bab lok lom leo penam.
Ciao krachok bok.
Minnie, what's on your face? <laughs>
Maybe beauty.
อะไรอ่ะ
สวยแบบสถานสุดปังมิลลิ
สุดปังมิลลิเป็นคำตอบที่ผิดครับ
วายวายวายเลย
ได้ฟังอีกรอบแต่ว่าพี่โดม
ไม่มีผมไม่มีสิทธิ์ตอบ
โอเค
Okay. Pot pie sub take take pie.
Song pat mun oi suai oi seo um rot sao.
Sui bab san satan sui <laughs> bab lok lom leo penam.
เพลงอะไรวะถ้าถ้าสมมุติมีเพลงเนี้ยว่ากูอาจจะไม่เคยฟัง
ตามรู้ไหมฮะตอบไหม
ไม่รู้อะตอบตอบมั่วๆแล้วอะเออสวยอะไรอะสวยสวยขยี้ใจเอ้า
ฉันว่าฉันรู้แล้วว่ะ
สวยก็ยี่ใจเป็นคำตอบที่ผิดครับ
ของใครวะสุขยี้ใจ
ผมบอกเลยว่าพี่โดมใกล้เคียงมากงั้นเราไปฟังเพลงเฉลยกันดีกว่า
โอเค โอเค pose ไปสับแตกแตกไปสองแปดหมุนเออ
อ๋อ
ชื่อเพลงอะไรอะ
สวย
Mirror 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 อ๋อตอนแรกไม่ไม่มั่นใจสองเพลงนี้
อ่า
ระหว่างสุดปังกับ Mirror Mirror
สวยขยี้ใจกูเป็นไง สาวแม่ห้างนางมาให้ลูกติด ทรงลากาไซเขินๆไปไง
ข้อแรกนะครับไม่มีใครตอบถูกครับ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมเพลงแรกมันยากจังวะ
โอ้โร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  มามาข้อสองข้อสอง
ไปด้วยกันเลยมันไว้ไทชันทำไมตัวป่วยตัวกาช่วยเอาใจตัวควนกลับไปสักทีตัวไม่ชอบอะไรอะไร
เดี๋ยวนะ
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ตัว
ทำไมเขามีแต่สระอ้วยวะ กูมาฟังนั้นรู้ไม่รู้อะไรแต่ช่วยช่วยด้วยด้วยพ้วยพ้วยอะไรไม่รู้อะ
เธอไม่ชอบอะไรอะไรในตัวฉันเลยรักฉันทำไม หวาย
รักฉันทำไมหวายนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เธอไม่ชอบอะไรอะไรในตัวฉันเลย
กูได้ยินแต่ถ้วยพ้วยพ้วยพ้วยรวยรวยรวยถ้วยถ้วยอยู่เนี่ย
มาเดี๋ยวเราไปฟังเพลงเฉลยกันดีกว่า
อ่ะ
ช่วยเชิญทัวร์ออกที่ถ้วยได้ไงวะ
เธอไม่ชอบอะไรอะไรในตัวฉันเลย
เชื่อป่ะถึงกูร้องได้เมื่อกี้กูตอบชื่อเพลงไม่ถูกไอ้เหี้ยสามคน
คะแนนตอนนี้นำไปแล้วหนึ่งศูนย์
เฮ้ยสามในห้าหนึ่งศูนย์ได้ยังกูยังมีเวลาตีตื้น
เออเออ ยังยังยังอ่ะอ่อนอ่อนให้อยู่บ้านนี่ก็อ่อนให้อยู่ป่ะ
มา เอาอ่อนให้อยู่
อืมผ่อนไปเยอะมึงอ่ะ
ที่เรานั้นเคยเอ่ยคำร่ำลาเป็นคำสัญญา
โอ้ยเขาชัดมากนะ
ย้ำเตือนความทรงจำเหลือเพียงรักนิรันดร์ก็เพราะเวลาไม่อาจจะแขวนย้อนมา
อะไรวะ
ไหนใครคิดออกจะตอบรีบจับไมค์เลยนะครับไม่งั้นหมดสิทธิ์
เอ๊ะเมื่อกี้เอ๊ะละเอ๊ะละเมื่อกี้
บอเอเหรอบอเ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 อ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเนื้อเพลงอ่ะเริ่มแบบเริ่มรู้สึกแล้ว
นี่เรามีสิทธิ์ฟังอีกทีปะ
มีสิทธิ์
วันที่เรานั้นเคยเอ่ยคำร่ำลาเป็นคำสัญญา ย้ำเตือนความทรงจำแค่ปล่อยให้ลมพัดฟ้าไปจากสุดท้าย
ใครได้รีบหยิบไมค์นะครับ
ใช่ปะวะจันเจ้า Slot Machine
ยืนยันคำตอบนะครับจันเจ้า
ครับ
Slot Machine เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เฮ้ยทำไมเสียงมันเงียบๆวะปรบมือปรบมืออะ
โอ้
เด็กว่า
เฮ้ยเฮ้ยเก่งเก่งเก่ง
ไปฟังเฉลยไหม
อ่าฟังเฉลยฟังเฉลย
กูอยากไปฟังเขาพูดอีกครั้ง
<laughs>
ลำลาเป็นคำสัญญายังโอเคหนึ่งหนึ่ง
ลาเป็น
มาแล้วคะแนนกู
อ่าสามสามสามในห้า
ปล่อยให้ใจเขาแข็งตัวแห้งทุกที ว่าใช่มี กุกจะฝันจะเฝ้า คำว่ารักจะมีไอถอยทนนาน นานฉันใช่ไหมมีที่ หวัง
เฮ้ย
ว่า
เฮ้ย
คืนที่ดาวเต็มฟ้าปราโมทวิเลปะนะ
อันนี้ถามเหรอ
เอ๊ะวิเลปะนะ
อันนี้มั่นใจปะเนี่ยตอบเลยปะเนี่ย
มั่นใจ
แล้วถามทำไมวิเลปนะ
กูไม่ได้ถามนามสกุลเขา
อ๋อ
ปราโมทวิเลปะนะ
คืนนี้ดาวเต็มฟ้านะครับปราโมทวิเลปนะเป็นเพลงที่ ถูกต้องครับ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยไม่น่าเอาจริงเลยว่ะไม้หลุดเลย เดี๋ยวออนให้เดี๋ยวออนให้
เอาจริงเลยเอาจริงเลยอันนี้
เดี๋ยวออนให้เดี๋ยวออนให้
อ่า
อ่าเดี๋ยวเราไปฟังเพลงเฉลยกันก่อนครับ
ปล่อยให้ใจ
ปล่อยใจ เข้าข้างตัวเองทุกที
เข้าข้างตัวเอง
เฮ้ยกูเก่งว่ะ ตั้มนำโดมอยู่สองหนึ่ง
เดี๋ยวมันไม่สนุกไง เดี๋ยวมันไม่สนุก ชนะมาทั้งสองอันอะ ชนะมาทั้งสองเกมแล้ว
นี่ข้อข้อนี้กูชนะชนะเลยเฮ้ย
ก็ชนะเลย
มาข้อต่อไปเลยดีกว่า
มา
กลิ่นชัยชนะแม่งเริ่มมาใกล้ๆกูแล้ว
อุ่นในให้ชีไม่ไหวเกนนีอัคราชาหนาวสักเท่าไรไทยเฝ้าปล่อยเรายีดูกันตรงนี้ฉันนาโกเท่าไรไม่ฉันนี้ฉันเอาจนกลับมาหา เฝ้าโรจนบนซา เส
กูเก่งปากอยู่กับเขาอะ กูเก่งปากอยู่กับเขา
เพลงฤดูที่ฉันเหงา ฟลัว
ฤดูที่ฉันเหงาฟัวนะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
นี่การแข่งขันมันต้องสนุกงี้
มันต้องเป็นเกมให้มันสนุกคืออ่อนไปก่อนอ่อนไปแบบให้มันเสมอนิดนึง
โอเคเดี๋ยวเราไปฟังเพลงเฉลยกันก่อน
กลิ่นเริ่มจางๆนะกลิ่น กลิ่นจางลง เพลงสุดท้ายตัดสิน
สุดท้ายหรือเปล่าเพราะอาจจะตอบไปได้ทั้งคู่ก็ได้
โดมมันมีแค่สองอย่างมีแค่กูอยากตอบกับกูไม่อยากตอบเท่านั้นแหละ
มึงแต่มึงจะชนะแล้วนะมึงก็อยากตอบแต่ตอบไม่ได้คือโง่นะอันนี้คือไม่รู้นะ
บางทีคนเรามันก็ไม่ต้องอยากต้องการชัยชนะขนาดนั้น
มันไม่ได้จะเป็นเรื่องอ่อนแล้วนะข้อนี้
ถ้าตอบไม่ได้นี่คือแปลว่าที่ผ่านมาคือโกหกนะเรื่องอ่อนให้เนี่ย
คือพูดไปเลอะเทอะนะอันเนี้ย
กูบอกเลยถ้าเข้าล็อกลูกทุ่งมาเสร็จกูหมดอ่ะ
เพลงตัดสินนี้ใครได้ชนะเลย
เฮ้ย
แต่ถ้าไม่ได้ถือว่าเสมอ
พิษทงเทียไว้ชัยชันมองทัวโทพิษภัยชันเอยมยกชัยไฮโทมันพิธีชาแคบไว้มันพิธีชันมองทำไมคาเนนมันพิธีรักชนทำไมโทนันมองคำไพมันพิภัยมันพิชีชันยมไอโทที่ชาเนงที่ไกนักคงไทยคูมีไกนักคงไทย
อ้าวไอ้เหี้ยชื่อเพลงอะไรวะ
มีเวลาสิบวินาที
ไอ้เหี้ยกูนึกไม่ออกอ่ะ
สิบ
ที่เขารักอ่าตอบ
ลองร้องมาดิลองร้องมา
เพียงรักก็ได้ตอบ Silly Fools
เพียงรัก Silly Fools เป็นคำตอบที่ผิดครับ
วะ
พิษทงเทียไว้ชัยชันมองทัวโทพิษภัยชันเอยมยกชัยไฮโทมันพิธีชาแคบไว้มันพิธีชันมองรักชนทำให้โทนันมองคำไพมันพิธีชาเนงที่ไก คาเนนเอยมยกชัย
ให้ให้ชุกชุกให้
อันนี้ก็มันเรียงท่อนปะ
ไม่เรียงครับสลับ
อ๋อ ก็ว่ามันถึงแบบ
เออ
มันไม่ใช่แบบ เออ
เอาล่ะไม่ไหวก็อย่าฝืนลูก
มองอะไรนะมอง
มองเห็นเธอโยกย้ายกลางไฟหลากสี
เฮ้ยหรือว่าจะใช่
มองเห็นเธอโยกย้ายกลางไฟหลากสี
ไม่ไหวอย่าฝืนลูก
ไม่รู้ละ
หมดเวลา
ตอบป่ะเผื่อฟุก มึงไม่ตอบเผื่อฟุกเหรอ
เพราะว่ารักและโทสเปก
เพราะว่ารักและโทสเปกนะครับเป็นคำตอบที่ ผิดครับ เพลงที่ถูกต้องคือเพลงนี้ครับ
หัวใจ สุดท้าย
ผิดที่ไว้ใจครับ Silly Fools
ผิดที่ไว้ใจ
ตอบที่วงถูกแต่ผิดเพลง
อ๋อที่เฝ้ารัก
กูเลยมาเพียงรักนะเมื่อกี้
ที่ทำให้เธอนั้นมองข้ามไปอ๋อ
เพียงคาชอบนำสมบงไออยู่ไกลไกลว่าชายน้องมีโคมีหังผู้ไว้มีข้าวนองคาซีโบโคคังทาน้องโคซาทานใบซอมบองยูโด
เฮ้ยรู้แล้ว
ซัมบังอยู่เด้อถามว่าเธอนั้นเลยคืออะไรคำว่าซิโก้นั้นแต่ว่าฉันแค่ ผู้สาวขาเลาะลำไยไหทองคำอยากเป็นผู้สาวไอ้ชัวร์กูมั่นใจเลยดิ ว้าว ว้าว ว้าว
กูก็รู้แล้วเมื่อกี้
นี่ไม่มีหยิบอ่ะ
ก็รู้พร้อมกันนั่นแหละเมื่อกี้มึงก็หยิบมันสองเบิ่งเหมือนกัน
เขาพูดว่าซ่อมได้หรือเปล่าพี่เบิร์ดเปล่า
ผู้สาวขาเลาะลำไยไหทองคำเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
กูรู้อ่ะ มึงไม่รู้จักเสี่ยตั้ม เอฟ ซี ลำไยเหรอวะ
มันให้มันให้มันแบบเสมอกันบ้างไงกูชนะสองศูนย์แล้วไงเดี๋ยวมันแบบเกมมันจะขาดเกิน
ไม่ขาดเลยนะไม่ขาด
สามศูนย์แล้วมันขาดไงสองหนึ่งบ้าง
เลยเหรอ
ใช่
เลยเหรอ
อืม
สรุปเกมนี้ผู้ชนะตั้มวราวุธ
โอ้โห
ปล่อยให้ออกนำไปก่อนอย่าชะล่าใจกูไปทำทรงกระจอกแล้ว
นี่ อืม
เออชะล่าใจมาดูดีกว่าว่ามันจะเละยังไง
อ่ะ เละอะไรมา
มา
เออ
มีเละมีมีเจ็บมีซีด
อีโดมกูขออ่านหน่อยได้ไหมกูอยากลุ้นอ่ะ
พี่มาดีๆ
กูขอลุ้นได้ไหม
พี่มาดีๆลิปสติก
แต่กูทานะ
ไม่ดิ
โอ้ทาเองก็มันก็จะเละได้ไงอ่ะ
เรื่อง อ้าวก็เรื่องของกูดิ
คนชนะทาดิ
โอ้โห มึงเอาดีๆนะลิปสติกทาตรงไหนมึง
คิวอ่ะ
มึงโตมายังไงเอาดีๆ
มึงไม่เคยเห็นหรอเวลาเขาใช้ลิปสติกตบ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 ไว้
เขาจะเอานิดนึงนิดนึงนิดนึงเขาจะแบบแต้มแต้ม
ลายอย่าให้
แต้มแล้วก็เดี๋ยวเขามืออย่างงี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
สุขภาพดี
อ่าอ่าอ่าอย่างนั้นเอาอย่างนั้น
เอาสุขภาพดีเลือดฝาด
เออปุ๊บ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 เออเออ
เอ อ
เออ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 ไม่มึง มันมันขึ้นไปเยอะไปไหม
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
อืม ปึ๊บ
อันเนี้ยฮะ
เอ๊ะ เป็นทนน้ำเหรอเป็นแบบทนน้ำทนอะไรไป
เออเป็นแบบเลือดฝาด
อ่า
เลือดฝาดเลือดฝาดแบบเออเป็นเลือดฝาดเป็นแบบกำลังแบบอ่ากำลังเลือดฝาดเป็นเลือดฝาดไป
อ่า อ่า อืมอืมอืมอ
อะไรกันไปเอ อ
ื
เนี่ยสุขภาพกำลังดีเลยเงี้ย
ม อืม
กำลังนอนเต็มเลยอะ
อืม
สุขภาพอะ เออ
พอจะเป็นพรีเซนเตอร์ได้ไหม
เออ สุขภาพดีเป็นสุขภาพนี่แต่ทาปากหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวว่าสุขภาพเสียตรงตรงปากไม่ได้
เออ อืมอืมอืม อื
เออเออ
ม
แค่นี้พอปากปากไม่ต้องใหญ่มากปากเล็กๆเป็นเป็นแบบตะมุตะมิ <laughs> เป็นปากเล็กๆพอ
ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้า ช่วยจะไว้ใจได้กา
เป็นบางเล็กหรือคอโอเค
อืม โอเค
น่ารักเลยอ่ะ
เออ
เออไปฟังไปฟัง
จะมาจะมาจีบกูปะเนี่ย
ไปฟังเพลงเยอะๆนะ
เออเออเออ
ฟังเพลงเยอะๆฟังให้มันเข้าถึงให้มันชัดให้มันอะไรอย่างเงี้ย
จังหวะตกลมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอ
เก่งมากเก่งมาก
วันนี้กูมาผู้ชนะเว้ย
อ่ะ
เจอกันครั้งหน้าปะล่ะ
เอาครั้งหน้า อี พี หน้าเจอกันแน่กับเราเละใครจะได้ใครจะเละรู้กัน
อันนี้เราเราเราต้องอย่างนี้ไหมถ้าเกิดว่าใครถึงสิบก่อนต้องเอาไหมไอ้เนี่ย
เฮ้ยเอาอีกปะ เอา
มันเกี่ยวกับคาราโอเกะมันเกี่ยวกับคาราโอเละ
ก็ต้อง
พาไปร้องร้านคาราโอเกะไปเลี้ยงที่ร้านคาราโอเกะ
ทีมงานทุกคน คาราโอเกะสิบหกชั่วโมง ซื้อห้องที่
ไม่ห้องไม่ห้อง
อะไร
ร้านคาราโอเกะไอ้มุงจากเลยแล้วเป็นไฟ ร้องอ่ะหยอดตู้อ่ะหยอดตู้ดิ เออกูออกแนวลาบอยู่แล้ว
นี่ มึงเผื่อแพ้เหรอ
นี่ใจใจมึงไปมอเตอร์ไซค์แล้วเมื่อกี้
กูไปมอเตอร์ไซค์แล้ว
นี่
กูไปนู่น อาร์ แอนด์ บี อะไรแล้วเออ
มึงไม่คัดนี่
แต่เจ๊เจี๊ยบเหรอ
เออแบบเจ๊เจี๊ยบอ่ะเออ
อะไรเจ๊เจี๊ยบหยอดเหรียญอย่างนั้นเหรอ
เออ
อ่าได้สิบใครถึงสิบก่อนอีกฝั่งต้องพาทีมไปเลี้ยงที่ร้านคาราโอเกะ
โอเค โอเครู้เรื่อง
โอเค ไป
เจอกัน อี พี หน้าบ๊ายบายคาราโอเละ
ปึ้ง